เอาละทุกคนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วผมนะ แต่ว่าวันนี้มาใน map ของ map อะไรชื่ออะไรนะ น้องบอกให้มาเล่น map King Piece Pick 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 King Piece Piece เอออะไรสักอย่างนะเออเราก็เรียกไม่ถูกนะแต่ไม่รู้ว่าอ่าเล่นยังไงเหมือนกันนะ น่าจะเหมือนกับไอไอไอ Blox blox fruits หรือเปล่าคล้ายๆกันหรือเปล่าเห็นมันมีอ่าหลอดเลือดทางซ้ายมือแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย อะไร set swap อ่ะ เข้าไปแล้วไงต่อ ที่ทำไมมันวิ่งเร็วจัง ปุ่มนี้ทำอะไรอ๋อนี่อ๋อ control control วิ่งเหรอ ใช่ไหม control วิ่งใช่ไหม control วิ่ง กด control ปุ๊บโอ้โหวิ่งเร็วเลยโอ้โหนี่อะไรน่องไก่ อ้าวเก็บเขาได้ด้วยเหรอไงต่อ บอกว่า welcome to King Piece Thailand เฮ้ย map คนไทยเหรอถามจริง อ่ะเริ่มเลย คุณรักนี่ใครเนี่ยนี่ ไดโน ไดโนเอ็กไลคืออะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเกาะเขาอยู่เนี่ยโอ้ยออกยังไงแล้วพ่อเหรอโอ้โหติดโอ้โอ้โอ้ยไปคุยเลยกับเขาเนี่ยโอ้ออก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 เฮ้ยเฮ้ย อ๋อกูรักให้อะไรอะไรงงงงหมดแล้วเนี่ย ก่อนเดี๋ยวก่อนซูมก่อนซูมก่อนโอเคเดี๋ยวกด shift lock แล้วก็วิ่งอันนี้ไปไหนเนี่ย แล้วเริ่มยังไงเฮ้ยออกมาถึงตีตัวนี้เหรอ quest level ศูนย์เอาเอามาออกมาก่อนโอเคสวย ไป ตบในเวลาตบ เอ้าต้องกดเลขหนึ่งเหรอ ค้างไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า โดยรวมนะเอาโดยรวมนะ ทำดีทำดีมี damage มีฮิตโอ้โหเจ๋งเจ๋งมีตังบอกข้างบนเอาเรื่อง แต่ unlock ต้องเวลสิบเหรอ เฮ้ยเอ้าข้างบนบอกว่าล็อกล็อกก็ทำไมต่อยได้งง นะ เวลสิบเหรอ โอเค ไปต่อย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 นี่เนี่ยมันตดได้นะมันบอกว่าล็อกก็เลยล็อก นี่เนี่ย เอาเข้าไป ให้หนุกดีนะ กันดีนะ เฮ้ย ต้องต่อยกี่ตัวหกตัวหกหรือห้าหกต่อยโซเยอร์ โซเยอร์ นี่คอหักกันเลยทีเดียวได้ตังค์หนึ่งเบเร ตัวละครเราอินดี้อย่างนี้เนี่ย เฮ้ยแล้วนี่เราต่อยทหารเรืออยู่แล้วเนี่ย ไหมหน้าตามันเหมือนเลยเห็นไหมเห็นไหม มันดูไปก็เหมือนเลโก้นะใช่ไหมทุกคนตัวละครเรานี่เหมือนเลโก้นะดูจากมือดิมือมันฟ้องนะทุกคนนะเป็นเลโก้ โอเคเดี๋ยว เฮ้ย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  ต่อยเราหรือเปล่าเนี่ย ไปเพื่อนมีปัญหาอะไรกับเราเปล่า อย่าทำร้ายเราเลยนี่เราเวลสองแล้วนะ ไอ้ นี่ก่อน โอเค กดเอ้า เอาเมาส์มาก่อน โอ้โห ก่อนก่อนเปิดเสียงเสียงดังหน่อยดิ ไม่ยินเสียง อู้อู้อู้ ปิดก่อน เป็นไรเนี่ยเมาส์ช้าเกินเอ้ยไปกดทำไมอีกเนี่ยโอ้ โอ้ โอเคอ๋อโอเคสวย ก็เล่นยากนะเนี่ย นี่ โอ้ย ทำไมเขาต่อยแล้วมันเป็นแสงงั้นเนี่ย เขามีก๊อตจิมีก๊อตจิอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนจะย้ายเกินไปแล้วนะเพื่อนนี่เราของเรานะของเรานะ นี่ของเราของเราเพื่อน ใช่เพื่อนอย่าแย่งเรานะเพื่อนคนละตัวคนละตัวคนละตัว เพื่อนห้ามแย่งเรานะ นี่โหเวลสอง เมาส์หักผมว่าเกมเนี้ยเล่นนะเมาส์หักแน่นอนนะ ผมว่านะ มันไม่มีแบบตี auto อ่ะมัน auto ไหม ถ้าตีอย่างเงี้ยเมาส์ผมว่าเมาส์เมาส์น่าจะหักนะทุกคน เดี๋ยวดูจากสภาพเลย ใครมีวิธีแบบตี auto ไหมรู้สึกว่า มันยากเหลือเกิน แล้วมันมีหลอดเลือดหรือเปล่า เฮ้ยมีนี่หว่ามีหลอดเลือดศัตรูด้วยมันมันไม่ค่อยขึ้นตลอดไงมองไม่ค่อยชัด อืม อืม ตายตายอืม แต่ก็เสร็จ quest ได้ตังค์สามร้อย ก่อน up status ตรงไหน ไม่ ใครรู้บ้าง บอกสิ ทันที อืม up ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนี่มีแค่หมัด ล็อกไว้ด้วย อ๋อนี่ไงมีเมนูอยู่ข้างบนเมนูอยู่ข้างบนมันสีมัน สีมันแสบตาอันนี้คืออะไรอะโหมด โหมด fast mode คืออะไร สีมันสีมันสว่างจ้าแสบตานี่คือ status ของเราใช่ไหม อืมมันต้องอัพอะไรทุกคน มี power foot sword mail อืม งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ไว้ให้น้องๆใน stream มาสอนแล้วกันนะก็เดี๋ยววันนี้จะ stream เกมนี้ด้วยกันเนาะน้องๆสอนว่าพี่เล่นไม่เป็น ช้าเกินโอ้โหต้องวิ่ง โอ้ทีเดียวตายกด skill ทีเดียวตายแต่มันล็อกไว้แต่มันใช้ได้คืออะไรก็ไม่รู้ อืมอืมอืม อืมอืม วันนี้จะ level up ไหมเนี่ยเวลยากขึ้นยากเกินเฮ้ยเป็นไรเฮ้ยอีกก็ค้าง นี่แน่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 น้ำใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีหลอกผีหลอก ตกใจหมดน้ำใครวะ ใครปล่อยน้ำมาตกใจหมด เฮ้ยคนบินได้ อืมอืมอืม อืมไม่เป็นไรมันเดินทำไมเราเดิน slow motion อย่าง bug กันป่ะเนี่ย อืมไม่เอาสักที เออสามแล้วทุกคน ไม่ช่างลำบากลำบนรับ quest ก่อนมีตังเก้าร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้สวย อ่ะ quest มาเฮ้ยเฮ้ยน้ำมาแล้วทุกคนน้ำขึ้นอย่างเงี้ยทุกคน ให้มันทำอะไรน้ำขึ้นเนี่ย เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย อะไรโรยเวลงง ลากมอนใช่ไหมลากมอนใช่ไหม ลากมาตีทีเดียวโลภ เกิดความโลภครอบงำตีเฮ้ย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 มันจะมาล้านเราโอ้เกินเกินเกินอยู่ดีเขาจะมาล้านเราทุกคนโอ้โห ไอ้เพื่อนทำไมจะทำงี้กับเราดิโอ้โหสาลากตีนะ ไอ้ก็ใจร้ายเกิน หัวโขกมันจะเอาท่าโอ้โห ใช่เพื่อนอย่าแย่งเราดิเอาตัวเลยเพื่อน ไอ้นี่มันจะต่อยเราอย่างเดียวเลยบอก low level low level คืออะไร ใช่เพื่อนเพื่อนจะมาต่อยเราไม่ได้นะ เออ เราใช้ skill อย่างเดียวก็ได้นี่หว่าเรา skill เต็มแล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยมันดูดินะลากแล้วลากแล้วลาก นี่หัวโขก ไปส่ง quest ไม่จะกอเจเนี่ยมันจะตามเราทำไมเนี่ย ว่ามี quest เวลอื่นไหมเนี่ยไปดูที่อื่นดิเวลเท่าไหร่ เท่าไหร่ เออนี่ quest อะไรอ่ะ โอ้ยเวลสามสิบเลยเหรอเฮ้ยถามจริงมันน่าจะโหดน่าดู ได้ดาบด้วยเหรอดาบอะไรเนี่ย รับไม่ได้วิ่งไม่ถึงไปไหนลองเลยลองมาตีมันดิตีเข้าอ่ะ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีบอกเป็นยังเลยบอกเป็นยัง โอ้ยมันตีเราเกือบตายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันตีเข้าทีละหนึ่งมันตีเข้าทีละอืมลอย ตีแรงเกิน นี่เอาไปดอกกับสิบห้าโอ้โหแทบไม่เป็นไรเลยแทบแทบแบบ แทบมันแทบไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะเมื่อกี้ เริ่มเนี่ยเวลศูนย์ต่อ ไปต้องเก็บเวลตรงนี้ถึงเท่าไหร่เนี่ยใครรู้บ้างฮะเมนบอกเลยนะมาสอนด้วย นะผู้เชี่ยวชาญ ไอ้ไอ้กระเป๋าก็จิตนี่แม่ตามจังเลยเจ้าก็ไอ้กระเป๋าก็จิต เดี๋ยวก่อนก่อนที่มันจะมาต้องลากลากรีบลากรีบลาก อ่ามันจะมาร้านเรา มันมาละตัวป่วนมาละ ตัวป่วนมันมาไอ้นั่นตัวป่วนแล้วดูมัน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 ดูดูดูมันดูมันดูมัน เป็นใครไปดูใกล้เป็น ชื่ออะไรเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย ฮะ ชื่ออะไร ชื่อมันดูชื่อมันจำชื่อมันนะทุกคนจำชื่อมันจำชื่อมันไว้ มันดูมัน โอ้โหมัน ไม่เผื่อแผ่ใครเขาเลย ช่าง ควรซะเหลือเกิน เนี่ยมายักมายักดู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 ทำตัวดูทำตัวคนอื่นเขาตีอยู่ดูทำตัวดูชื่อมันดูชื่อมันจำชื่อมันไว้ดิชื่อมัน ดูมันดูมัน ดูมันดูนะทุกคนดูจำชื่อมันไว้แม่นๆนะทุกคนดูมันดูมัน ดูดูมันดูมันดูมันนี่ชื่อมันดู อ๋อคนเขาตีอยู่ก็แจมเขาเนาะนิสัยไม่ดี หน้าตีจริงๆคนนี้ เออ แหม แบ่งกันก็ได้นะทุกคน เออ นี่มันช่างใจร้ายซะเหลือเกินมันแกล้งผม อืม เกมนี้น่าเป็นเกมแบบเกมแนวแบบอารมณ์แบบอ่าเก็บ skill ใช่ไหมเก็บ skill แล้วก็มาต่อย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  เออ skill มันมี skill วิธีให้ cooldown ไวๆอย่างนี้ไหม เอ้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ยฮะชอบวิ่งตามมันอืม มีแบบอ่าเซิร์ฟที่แบบไม่มีคนไหม นี่มันชอบไอชอบชอบแจมชอบลาด เมื่อไหร่มันจะไปเวลที่อื่นเนี่ยฮะ อืม เราเป็นสายหมัดใช่ไหม สายหมัดต่อยสด อืม ไปมันไปแล้วทุกคน ไปยังเอาเฮ้ยคนใหม่มาแล้วเฮ้ยใครวะเนี่ย ไปใครว่าหัวเป็นทีวีเลยไปเพื่อน เฮ้ยเจ๋งมากเฮ้ยดูดิ อู้มีหัวเป็นทีวี ว่าสุดยอดมากไปอะไร เออเราคุยต่อ คนนี้จะจะพ้นจะพ้นเวลเวลสี่ไหมเนี่ย มาว่าลากมาเลยไอ้นั้นไม่อยู่แล้วไอ้ตัวปัญหาไม่อยู่แล้ว ลากไม่อยู่แล้ว เราเอาทีละสองตัวสองตัวเลยกัน อืมต้มครอบงำจิตใจ เฮ้ยเฮ้ยมาอะไรมาเนี่ย หน้าตา ไปไปไปคนละสองตัวคนละสองตัวนั่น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  ไอ้เนี่ยมันกวนเนี่ยว่ะ ไอ้เนี่ยมันกวนเนี่ยมัน แล้วทีวี ทีวีมีเรียกลมคมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมมันมาทำไมมันวิ่งมาทำไมโอ้โหตรงข้างหลังไม่เห็นยังไงเพื่อนข้างหลังก็มี จะมาแย่งเราทำไมเพื่อน ฮะ เออกวนนี่อะไรไอ้นี่ดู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 มันดูมันดูมันเฮ้ย มันไอ้นี่มันจะ balance อีกแล้วทุกคนไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันเนี่ยฮะ โอ้โหคน โอ้โห เอ้ยมันอะไรนักหนาเนี่ยเออไอ้อะไรเพื่อนมีอะไรมีปัญหาอะไรกับเราเพื่อนเป็นอะไรฮะ ตั้งแต่คนเมื่อกี้แล้วนะโอ้โหก็ผัดก็เอาไปคนละตัวสิเพื่อน เพื่อนจะวิ่งมาล้านเราทำไมเราท่อ อย่าอย่าอย่าดูดูดูมันดูมัน มันมีพิรุษมันมีพิรุษ มันเน็ตมันเน็ตกระตุกหรือเปล่าไอ้คนนั้นมันเน็ตกระตุกหรือเปล่า ทำตัวมีพิรุษนะทุกคนว่าไหม แต่ไอเราก็เวลอยู่ของเราไม่ไม่ได้สนใจอะไรมันหรอกนะ มันน่ะดูดิดูมันดูมันดูมันเอ๊ะ เอ๊ะอันนั้นอันนั้นมีแยบมีแยบหลอกแยบหลอก มันแหลกหรือเปล่าวะนะ ลากมาเลยไม่อยู่แล้ว ขึ้นต้องให้รีบตักต้องรีบตักนะขึ้นต้องรีบตัก มาขึ้นต้องรีบตักมาทีเดียวพร้อมกัน โอเคสวย ขึ้นต้องรีบตักโอ้โหแสงมันก็สว่างจ้าซะเหลือเกิน นะตัวอีกสองตัว เสร็จ มาเร็ว คนเดี๋ยวคนมาแย่งเร็ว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  ลักมาลักมาลักมา นี่เสร็จที เสียงอะไร เฮ้ย ทำไมภาพมันสว่าง ให้เรากระโดดได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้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 ย เราบินได้เหรอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเราบินได้ทุกคน คูดาวออกคูดาว มันคูดาวด้วยเหรอ สรุปนี้เราจะไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยต้องต้องอยู่ถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ยฮะทุกคน โอ้ ชีวิตมันลำบากลำบน เอ้ นี่มานี่เลย นี่โอ้โหแต่มันแสบตาไปหน่อยนะทุกคนมีวิธีแก้แสบตาไหมเนี่ยมันคือแบบมันมันจ้าซะเหลือเกิน แสงมันจ้าซะเหลือเกินเอ้าเฮ้ย monster มันมันกระเด็นกลับที่เดิมนี่หว่านะ อืม มันจ้ามันจ้าซะเหลือเกิน มา monster มามา เอามันกระจายออกนี่หว่า อ๋อมันกลับไปที่เดิมมันลากไม่ได้ได้แค่สองตัว โอเคแต่ quest สรุปสรุป มันต้องเวลเท่าไหร่เนี่ยลองเปลี่ยนที่ดิ มีที่ไหนมันมีอะไรยังไงที่ไหนอย่างไร ตึกอะไรเนี่ยเข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยที่ไหนเนี่ย โคตรมีอะไร เฮ้ยมีไก่มีไก่ เก็บไง ไก่ทำไม่ได้ เฮ้ย เก็บไก่ได้ไหมเนี่ย ไก่ใครวะเนี่ย เก็บไก่ไม่ได้ เฮ้ย black market อะไรเนี่ย
โอเค
โอเค โอเคอะไรวะ เอาเอาค้างค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอะเอ้า คืออะไร bomber ราคาเท่าไหร่ โอ้ห้าร้อยเบรีห้าหมื่น โอ้มันขายของเหรอคืออะไรอ่ะอ๋อ new fruit คือผลเหรอ อ๋อมันคือผลปีศาจเหรอถามจริง อ๋อมีขายอย่างนี้เลยเป็นตลาดมืด นี่แหละโหเป็นเป็นเป็นร้านเลยนะแพงนะเนี่ย แล้วมันมีวิธีแบบเดียวตังกันไหมเกมนี้เนี่ยอุ้ย มันจะ refresh refresh ใหม่ทุกทุกกี่นาทีเนี่ยเอ้ยเอาออกแล้วเนี่ย ไปออกก่อนแล้วกันไม่มีตังค์จนดูสภาพแล้วแบบเกลือมาก มันออกออกหน้าต่างไม่ได้เหรอเอ้า ต่างได้ อันนี้เก็บไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันวิ่งเร็วเกิน โอเคนะดูดินี่ขายอะไร นี่ดำปื้ดเลย อุ้ย ห้าพันเบรีคาตานะ โอ้หาไหนนี่ห้าพันมันเนี่ยขายอะไรอ่ะ เฮ้ยเวลร้อย สองแสนเบรีอ๋อหนึ่งเจมอะไร random fruit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนนะไม่มีตังค์ก็ตังค์หาจากไหนเนี่ยเยอะเกิน ก่อนตังค์หาจากไหน ใครรู้บอกพี่ด้วย ไปเวลอะไรเนี่ย สิบโอ้โห เวลห้าอยู่เลยฮัลโหลเพื่อน เวลอะไรเนี่ย มันมีแบบเฮ้ยเรากิ้งให้ด้วยเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย เฮ้ยนี่ quest เวลสิบเฮ้ยแจม เออเอ้าเวลไม่ถึงก็รับไม่ได้เหรอ นี่ก็ได้เหรอ ลองตีดิมันโหดสักแค่ไหน เฮ้ยแม่งโหดจริงแม่งโหดต่อยทีละสิบ ต่อยทีละสิบมันต่อยทีละสิบต่อยมันไม่เข้า เราแตกนะเราแตกได้นะอันนี้เราแตกได้นะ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 แตกจริงเกิดใหม่เลย ต้าไง โลภไงไปตีตัวเวลสูง ท้ายก็ต้องกลับมาที่เดิมนะทุกคนนะ โอ้ ยัง เฮ้ยทำไมคนมันยืดแขนได้วะนะ เอาเดี๋ยวเพื่อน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  แบ่งกันเอาดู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 เขาทำดูเขาทำ แบ่งกับเราบ้างเพื่อนแต่ใจร้ายกับเราเลย โอ้โหดูทำตัวดูทำตัว ทำตัวดูเพื่อนทำตัว ดูมันดูมันดูมันมันแขนยาวมันแบบทำตัวนะดูมันทำตัว นะ ตีหมดแล้วเลย ก็ใจร้ายเกินใจร้ายโพด ดูดิมันชอบมันเป็นอะไรเนี่ยฮะคนเกมนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมันชอบมาลาดเนี่ยฮะ อ้าวไอ้ไอ้บ้านี่มันชอบลาด ผมนี่อย่างชอบเลยเกมเนี้ย มันต้องลาดผมด้วยผมทำอะไรผิด แต่มันก็แบ่งกันคนละตัวได้ปะ มาอย่ามาอย่ามาอย่าดูมัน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 มันไม่พอใจอะไรผมเนี่ยฮะ ไม่พอใจอะไรเพื่อน เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเกินไปป่ะบางทีอะฮะ เกินไปอะเพื่อนฮะ ไม่เพื่อนไปยันยันขอบโลกเลยเพื่อนนะ นะ คนไทยมันต้องมีน้ำใจไม่ใช่เหรอเพื่อนทำไมเพื่อนทำอย่างนี้กับเราเพื่อน ตีแรงหน่อยเพื่อนตีแรงกว่าเราหน่อยโหดกว่าเราหน่อยนี่เพื่อนแจมเราอย่างเดียวเลยเนี่ย เพื่อนจะโหดขนาดนี้นะเพื่อนไม่ไปตีตัวเวลสูงๆมันแย่งเราทำไมตัวเล็กน้อยๆพวกนี้ ใช่ไหมทุกคนดูเขาสามโพผมวิ่งมาตัวนี้มันก็ตามมา ยังไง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  ยังไงยังไงดูมันมาเอา เออคนละตัวเดียวคนละสองตัวเออแบ่งกันมีน้ำใจหน่อย แหมเพื่อนเรายกให้เลยฝั่งนู้นของเพื่อนดูมันดูมัน นู่นตรงนู้นก็มีนะเพื่อนไม่ตีนั่นนะโธ่เพื่อน เพื่อนก็จะงกเกินไปนะบางทีเพื่อน เก็บตังค์นี่ช่างแสนลำบาก quest ได้ quest หนึ่งทีได้สามร้อยสิบครั้งได้สามพันโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหอู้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 อุ้ยน่ากลัวทุกคนมังกรน่ากลัวเกินเบลอเลย โอ้โหวันนี้จะได้ออกจากตรงนี้ไหมเนี่ย แต่ของมัน การไม่ดีทางจิตเฮ้ยมันจะมาล้านเราเฮ้ยมันเกินไปนะบางทีมันจะมาล้านเราเนี่ยเฮ้ยเกินนะเกินนะ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ พ่อคนแม่มังกร พ่อคนแม่มังกรตัวเบลอเลยโอ้โห โหหางยาวถึงนี่เลย ใหญ่ไปนะ จะกัดเราหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วมังกรไปแล้ว เริ่ม ต่อยต่อยมันเบาทุกคน ว่าผมกดแซดตัวรวยอ่ะใช่ไหมเออโหจะเอาตังค์ไปซื้อดาบเนี่ยโอ้ดาบมันก็ห้าพันแพงเกิน อืมนี่แหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดาบเราจะไม่เราจะไม่เลิกเราต้องเราต้องฟาร์มจนกว่าจะได้ดาบ อืม ติดอะไร เอ็น พี ซี นะ เราได้ดาบแล้วเราจะเลิกเล่น ไปหาข้าวกินก่อนแล้วกลับมาใหม่โอเคไหมน้องๆหนูๆกลับมาอีกทีเจอใน stream เลยกันเนาะ ไอ้พวกบ้านี่มันก็มันก็ดูมัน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 ดูดูมันดูชื่อมันจำมันไว้จำมันไว้นะดูชื่อมันดูชื่อมันจำมันไว้นะไอ้ตัวเนี้ยชอบลาดพี่นะฮะ พี่ทำอะไรผิดเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ไปแจมมันนะทุกคนใช่ไหม พี่ก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเขาถึงได้ใจร้ายกับพี่ขนาดนี้ ดูดูมันดูมันพี่ก็ตีของพี่อยู่พี่อยู่คนเดียวเนี่ยนะ มันจะมายุ่งอะไรของพี่นะท้อ ตรงนู้นมันก็มีตัวตั้งหลายตัวเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่ามาอย่ามาแจมเราเลยเพื่อน แบ่งเราบ้างเพื่อน ดูมันดูมันดูมันมันทำตัวเพื่อนทุกคนดูมันทำตัวโอ้โหก็เกินไปอะบางที พี่ก็ไม่เข้าใจเขานะเขาจะสื่ออะไรกับเราอะ น้องว่าไหม คนนี้มันมันใจร้ายกับพี่มากเลยนะ อืมไม่พี่ว่าพี่จะเป็นนักดาบเว้ย พี่จะอัพแต่ดาบ ดีไหมน้อง เอออัพแต่ดาบอะ ไปดาบปะ ไม่อยากเราไม่อยากเป็นอาบัวขาวไงเราจะเราจะ เราจะใช้ดาบ ตอบแจมเรา ใส่ไม่ดี เป็นมีปัญหาทางจิตแน่นอน ว่ามันน่าจะมีปัญหาทางจิต เออไปที่อื่นได้ทีเถอะเออไปเถอะ เออไปเวลสิบไปทีเออเองก็ไปที่อื่นนาที เราจะเก็บเวลก็ไม่ได้เก็บเพราะมันมาแบบมันมาแบบมาแบบมันมาตีมอนของเราแตกหมดอ่ะเออใจร้ายเกินคนเนี้ย คือมันโอ้โหคือแบบเอาอย่างเงี้ยมันจ้าเหลือเกินแสบตาโคตรแบบเนี้ย อ่า แบบมันจ้ามันจ้ามากหรือว่ามันเป็นเพราะ fast mode พี่ไปแตะโดนเมื่อกี้อะก่อนเริ่มเกมมา โอ้ย เราเล่นทั้งวันนะเกมเนี้ยเล่นไปอ่ะ อืมอืมมาดิมาดิ โอ้ย อัพอย่างเฮ้ยจะได้ตังค์ซื้อดาบแล้วโอ้โหจะได้ไปกินข้าวแล้วก็นอนแล้วโอ้โหสุดยอดเลยสวย มา ก่อนแล้วความฝันใกล้เป็นจริง skill skill อลังการนะ เฮ้ย เรื่องนะเอาเรื่องนะ อืมมา ได้ดาบไปได้ดาบแล้วทุกคนเดียวได้ตังค์ซื้อดาบห้าพันแล้ว อืม อืม ลากก่อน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  อืม อืมอืม ไปความฝันพี่เป็นจริงนะทุกคน ได้ตังค์ซื้อดาบแล้วโอ้โห เฮ้ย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 บินได้บินได้บินได้ ใครอยู่บนต้นไม้มาไม่ใช่ดาบนี่หว่าดาบเป็นการนี้ โอเคมาสวย ดาบแรงไหมทุกคนดาบแรงไหม ซื้อเลยห้าพันมาได้ดาบแล้วคนโอ้โหอันนี้เดียวเอง เฮ้ยโคตรเท่โคตรอลัง เฮ้ยท่าเหมือนเกม blox fruits เลยนะ ไอ้เวลดาบมีดาบเวลห้าสิบด้วยเว้ย เฮ้ยมันเฮ้ยฟันมันอลังการอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเจ๋งนะ โอ้โหฟันโคตรเบาเลย hello my friend โอ้โหฟันเบามากโอ้โห เดี๋ยวต้อง up skill หรือเปล่า เนี่ยมันเหมือนแบบมันฟันเบามาก ลอง up skill นะ อ่าเอาเปิดเมาส์ก่อน เอาจับดาบ อืม ใช่ไหม up ดาบเยอะๆดิ อ่ะลองเป็ดดู อ่าแรงขึ้นยัง แรงขึ้นแล้วทุกคนเย็ดเคเอาเรื่อง นี่นี่เอ้ยฟันธรรมดาแรงแล้วทุกคนโอ้โหยอดยอดยอดอุ้ยเดินช้า เฮ้ยเอ้ยจะตกน้ำอ่าฟันธรรมดาเฟี้ยวฟ้าวธรรมดาก็เฟี้ยวแล้วเนี่ยทุกคน อือหือ เจ๋งเจ๋งนี่เราไปฟันมอนเวลสิบได้ยังไง รับ quest ก่อนก่อนเลิกก่อนเลิกขออีกทีติดใจ ติดลมเกมนี้เล่นก็หนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืมไปแรงแล้วโอ้ยรู้สึกมีความสุข นี่นี่นักดาบนักดาบ อืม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  อืมอืม อื ม ไปสวย ตีตัวอื่นได้ไหมเนี่ย รู้สึกแบบ เบื่อเบื่อ นี่หว่าที่คนที่ชอบแจมเรานี่หว่า ไป ไปไปไป ไอ้ตัวตัวตัวอะไร อุ้ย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 คุณพ่อคุณแม่โหด ยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วพี่พี่ผมยอมแล้วพี่ผมกลัวพี่แล้วครับพี่ไม่ทำผมเลย ตอนนี้เวลเท่าไหร่ น่าเจอเวลสิบแล้วเวลสิบแล้วเราเวลหกเราจะลองสู้สู้กับมันดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้เพื่อนใจเย็นดิเพื่อน โอ้เพื่อนแบ่งกันบ้างเพื่อน เฮ้ยเราก็สู้ไหวเนี่ยเราก็สู้ไหวเนี่ย สู้ไหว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 ทำไว้ทำไว้เออได้ทีสิบไปรี ยี่สิบโอ้โหเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อืมมาดิแตกวะล่ะแตกวะล่ะวัดวะล่ะเออวัดวะล่ะ แต่มันไม่ขึ้นช้านะ นี่อุ้ยแหกเลย เม็ดเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห แหกเลยนะทุกคน สุดท้ายต้องกลับมาที่เดิมฮะ อืม ต้องกลับมาตีตัวเล็กเหมือนเดิม นี่นี่ มันมันพุ่งไม่ไกลนะใช่ไหมสังเกต นักดาบของเรา ดาบก็จะแพงขึ้นใช่ไหมเนี่ย เออเอาไปกินเอาไปกิน อืมไก่พุ่งไก่แค่ไหนเนี่ย เวล up เวล up เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว แต่เราต้องทนทนทุกข์ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆจนเวลสิบแล้วเราค่อยไปตรงนู้นต่อใช่ไหม อืม น่าจะเป็นเกมแบบแนวอารมณ์แบบเก็บเวลนะนะใช่ไหมแบบ เวลยาวตาแหกตา กลมเลยทีเดียว เสียงอะไรปล่อยน้ำ อืมให้มันตาย อืมอืมเมาส์หักเกมนี้ทำให้คนได้สามารถ เปลี่ยนเมาส์ใหม่ในเวลาแป๊บเดียวครับเชื่อผม ผมว่าเกมนี้เป็นเกมทำลายเมาส์ของทุกคนนะฮะ โอเค ไข่เต้ มันกดไม่ได้อะเปิดโหมดนี่อยู่อะ นี่แทงซะเลย นี่นี่ รู้สึกว่าตีตีเร็วกว่าเดิมนะตอนนี้ นี่แทง แทงขี้แตกนี่โอ้โห เอ พี ขึ้นช้าช้า หลอดที่เก้าร้อยแล้วนะ ก่อน ใคร ตี อันนี้เราได้ เอ พี เท่าไหร่ quest นี้อ๋อได้ เอ พี ร้อยหนึ่งเลยเหรอ ถือว่าแจ่ม อืมอืมเอาตีตีไม่ถึง แทงซะเลย นี่มันมันตีกับเพื่อนได้ไร นะทุกคน อืมแทง ดาบมันมี skill เวลห้าสิบด้วยนะแต่ว่า เกี่ยวอะไรกันไม่รู้มันล็อกอยู่ กดไม่ได้ อืมอืม อืมเอาละทุกคนนะเอางั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันทุกคนเดี๋ยวไว้ที่ ไปกินข้าวก่อนนะโอเคไหม จะกลับมาเล่นใหม่แล้วกันเนาะบ๊ายบายนะทุกคนนะจุ๊บๆนะสวัสดีฮะ